จงเป็นคนที่สมควรรวย ขอเวลาเพียง 1 ปี 365 วันแห่งการหายไปจากความวุ่นวาย โลกภายนอกอาจเห็นคุณเงียบหาย แต่ในความเงียบนั้นกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ภายใน คุณเลือกจะไม่เสียเวลากับสิ่งไร้สาระ ไม่ฟุ้งซ่านกับเสียงนอกตัว แต่เก็บพลังทั้งหมดกลับมาใช้กับการสร้างอนาคตของตัวเอง เพียง1ปีแห่งการโฟกัส คุณสามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่น่าเกรงขาม เปลี่ยนจากผู้ตามให้กลายเป็นผู้นำ เปลี่ยนจากความว่างเปล่าให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ โลกอาจยังไม่รู้ แต่คุณกำลังปั้นอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในความเงียบ และเมื่อครบกำหนดเวลา คุณจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จนใครๆต้องทึ่งว่า คุณทำได้ยังไงเพียงแค่1ปี 1. ตัดสิ่งเก่าออก เวลาที่คุณยังแบกสิ่งเก่าไว้ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยเดิมๆที่ทำให้ชีวิตติดอยู่ที่เดิม คนที่คอยฉุดรั้งไม่ให้คุณเติบโต หรือความคิดลบที่กัดกินความมั่นใจในใจคุณ มันก็เหมือนคุณพยายามวิ่งไปข้างหน้า แต่มีโซ่ตรวนถ่วงเท้าไว้ ต่อให้คุณมีพลังแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันไปได้ไกล ถ้าคุณอยากกลับมาเป็นคนใหม่จริง ๆ สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การหาสิ่งใหม่ แต่คือต้องตัดสิ่งเก่าออก เพราะชีวิตไม่ได้มีที่ว่างไม่จำกัด ยิ่งคุณเก็บของไร้ค่ามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งไม่มีพื้นที่ให้สิ่งที่มีค่าเข้ามา ลองนึกภาพ ถ้าคุณหยุดเสียเวลาไปกับเลื่อนมือถือไร้สาระวันละ1ชั่วโมง แค่ปีเดียวคุณก็ได้เวลาเพิ่ม 365 ชั่วโมง มันมากพอจะเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีทักษะใหม่ๆติดตัว หรือถ้าคุณตัดเพื่อนที่เอาแต่พูดลบออกไป คุณจะมีพื้นที่ให้คนที่ผลักดันคุณเข้ามาแทน และนั่นจะทำให้คุณโตขึ้นเร็วกว่าที่เคยคิด ทุกครั้งที่คุณตัดสิ่งเก่าออก คุณไม่ได้แค่เสีย แต่คุณกำลังได้เวลาเพิ่ม ได้พลังใจ ได้พื้นที่สำหรับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามา คำถามคือ วันนี้คุณพร้อมจะปล่อยโซ่ตรวนเก่าๆลงบ้างหรือยัง เพราะแค่ก้าวแรกที่คุณปลดมันออกไป คุณก็เริ่มต้นการเป็นคนใหม่แล้ว 2. ปลูกวินัยใหม่ วินัยไม่ได้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนครั้งใหญ่ภายในคืนเดียว แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน จนกลายเป็นรากฐานที่แข็งแรงให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า การตื่นเช้าเพียงวันละ1ชั่วโมงทำให้คุณมีเวลาเงียบๆคิด วางแผน และเริ่มวันก่อนใคร การออกกำลังกายวันละ 20 นาที ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพ แต่ยังสร้างวินัย ความมั่นใจ และพลังใจไปพร้อมกัน ส่วนการอ่านหนังสือวันละ10หน้า แม้ดูเล็กน้อย แต่1ปีคุณจะอ่านได้หลายเล่ม และแต่ละเล่มก็เปลี่ยนวิธีคิดของคุณทีละนิด จนวันหนึ่งคุณแทบไม่เชื่อว่าตัวเองเคยคิดแบบเดิม สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน มันเหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะหินแข็ง ถึงจะไม่เห็นผลทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป หินก้อนนั้นย่อมเปลี่ยนรูปร่างไปตลอดกาล และนั่นแหละครับ คือพลังของวินัย ถ้าคุณอยากกลับมาเป็นคนใหม่ใน1ปี คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในครั้งเดียว เพียงเริ่มจากการปลูกวินัยเล็กๆ ให้ตัวเอง แล้วปล่อยให้มันเติบโตเป็นพลังที่เปลี่ยนคุณทั้งตัวในที่สุด ปลูกวินัยใหม่ไม่ได้เป็นแค่การทำตาราง หรือทำตามกฎระเบียบที่ตั้งไว้ มันคือการต่อสู้กับตัวเองทุกวัน เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สบายใจ และฝึกใจให้มั่นคง ลองจินตนาการตอนที่คุณตื่นเช้าในวันที่อยากนอนต่อ ร่างกายบอกว่าขอนอนอีกหน่อยนะ แต่คุณยังคงลุกขึ้น คุณจะรู้สึกถึงความพลังเล็กๆ ในตัวเอง รู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง ตอนออกกำลังกาย กล้ามเนื้อเหนื่อย ลมหายใจติดขัด ใจคุณอาจบอกว่าหยุดเถอะ แต่คุณยังคงทำต่อทุกครั้งที่ฝืน มันไม่ใช่แค่การสร้างร่างกาย แต่เป็นการสร้างใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความสบายชั่วคราว การอ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้า คุณอาจเคยคิดว่า น้อยจัง ทำไมเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ในทุกตัวอักษรที่คุณอ่าน มันเริ่มซึมเข้าไปในหัวใจ และค่อยๆ ขยายวิธีคิดของคุณ ให้คุณเริ่มมองโลกต่างออกไป รู้สึกถึงความเป็นไปได้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วินัยใหม่คือการฝึกตัวเองให้สัมผัสความเปลี่ยนแปลงจากภายใน ทุกวันมันเล็กน้อย แต่เมื่อคุณหยุดคิดเรื่องผลลัพธ์ทันที คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกเล็กๆ ของความภูมิใจ ความมั่นใจ ความควบคุมตัวเอง มันสะสมจนกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ๆ 3. ฝึกทักษะที่เปลี่ยนชีวิตได้ การฝึกทักษะที่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้เป็นแค่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่เป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเองเหนือคนอื่น ทุกวันนี้โลกหมุนเร็ว โอกาสไม่ได้รอใคร คนที่มีทักษะใหม่และแตกต่าง คือคนที่ได้เปรียบที่สุด ลองคิดดู ถ้าคุณลงทุนเวลาเรียนภาษาใหม่ ฝึกเขียนโปรแกรม หรือฝึกการสื่อสารอย่างมืออาชีพ วันหนึ่ง ทักษะเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่เปิดประตูให้คุณ สู่โอกาสที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันเข้าถึงได้ การเรียนรู้แต่ละวันอาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อสะสม1ปี คุณจะกลายเป็นคนที่ทำได้มากกว่าคนอื่นหลายเท่า อย่าโฟกัสที่ผลลัพธ์ทันที แต่ให้โฟกัสที่ความก้าวหน้าเล็กๆ ทุกวัน แค่วันละ 1%คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง และเมื่อคุณผสานทักษะเหล่านี้กับวินัยและความมุ่งมั่น คุณจะไม่เพียงแค่เก่งขึ้น แต่จะกลายเป็นคนใหม่ที่โลกต้องยอมรับ ทักษะไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เป็นอาวุธที่เปลี่ยนชะตาชีวิตคุณได้ ทุกการฝึกซ้อมคือการสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองที่พร้อมเผชิญทุกโอกาสและพิชิตเป้าหมายใหญ่ ลองจินตนาการ ตอนเริ่มเรียนสิ่งใหม่ๆ คุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจ สับสน และอยากยอมแพ้ ใจคุณบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก แต่ทุกครั้งที่คุณอดทน ลองทำอีกครั้ง และพยายามแก้ไขความผิดพลาด ความรู้สึกของความสำเร็จเล็กๆ จะเริ่มก่อตัวขึ้น เหมือนแสงเล็กๆ ที่เริ่มส่องผ่านความมืด ทุกทักษะที่คุณฝึกคือประสบการณ์ตรงที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น คุณเรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังโตขึ้น คุณจะรู้สึกถึงความภูมิใจในตัวเอง แม้เพียงแค่ความก้าวหน้าเล็กๆ ในแต่ละวัน และความรู้สึกนี้จะสะสมกลายเป็นความมั่นใจอย่างแท้จริง เมื่อเวลาผ่านไป ทักษะเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ความสามารถ แต่เปลี่ยนวิธีคิด วิธีมองโลก และวิธีที่คุณเชื่อในตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นว่าฉันทำได้มากกว่าที่เคยคิด และนั่นคือพลังที่จะดึงคุณไปสู่ชีวิตใหม่ คนใหม่ที่แข็งแกร่ง มั่นใจ และพร้อมเผชิญทุกความท้าทาย 4. สร้างภาพลักษณ์ใหม่ การสร้างภาพลักษณ์ใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องผิวเผิน หรือแค่ปรับแต่งภายนอก มันคือเครื่องมือที่ทำให้โลกเห็นตัวตนที่คุณอยากเป็นจริง ๆ ลองคิดดู ถ้าคุณยังแต่งตัวเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม และปล่อยให้โลกออนไลน์สะท้อนแค่ชีวิตเก่าๆ คนรอบตัวก็จะยังมองคุณเป็นคนเดิม การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่นการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายให้รูปร่างกระชับ เสื้อผ้าที่สะท้อนความมั่นใจ น้ำเสียงที่หนักแน่นและสุภาพ รวมถึงการจัดการโลกออนไลน์ ให้สะท้อนเป้าหมายและความคิดเชิงบวก จะทำให้ทุกการพบเจอ หรือทุกโพสต์ที่คุณแชร์ ส่งสัญญาณว่านี่คือคนใหม่ที่พร้อมก้าวไปข้างหน้า ภาพลักษณ์ใหม่ไม่ได้เพียงเปลี่ยนความคิดของคนอื่น แต่เปลี่ยนความคิดของตัวคุณเอง ทุกครั้งที่คุณแต่งตัวอย่างตั้งใจ พูดด้วยความมั่นใจ หรือสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า คุณจะรู้สึกว่า ฉันคือคนใหม่ ฉันสามารถทำสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เคยทำได้ โลกจะเริ่มมองคุณต่างออกไป โอกาสจะเริ่มเข้ามา คนที่เคยไม่เชื่อในตัวคุณจะเริ่มสนใจ และที่สำคัญที่สุด คุณเองจะรู้สึก มั่นใจ แข็งแรง และพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต 5. สร้างผลงานที่จับต้องได้ การเรียนรู้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ความรู้ที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ก็เหมือนน้ำที่ไม่มีภาชนะ จะไหลผ่านมือคุณไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ในขณะที่โลกภายนอกไม่เคยเห็นความตั้งใจของคุณ มันไม่สนใจว่าคุณอ่านหนังสือกี่เล่ม หรือฟังคอร์สออนไลน์กี่ชั่วโมง สิ่งที่โลกมองเห็นคือ สิ่งที่คุณทำจริงและจับต้องได้ นี่คือเหตุผลที่การสร้างผลงานที่จับต้องได้จึงสำคัญ ผลงานเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น แต่ต้องเป็นสิ่งที่สะท้อนความสามารถและความตั้งใจของคุณ โปรเจกต์เล็กๆ รายได้เสริม หนังสือหรือพอร์ตโฟลิโอ ทุกชิ้นคือหลักฐานชัดเจนว่าคุณกำลังเติบโตและไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ลองนึกภาพตัวเองในวันที่ครบ1 ปี เมื่อคุณมองย้อนกลับไป ผลงานที่คุณสร้างขึ้นจะไม่ใช่แค่สิ่งของหรือเอกสาร แต่จะเป็นเครื่องยืนยันความพยายาม ความอดทนและความตั้งใจของคุณ คุณจะรู้สึกภูมิใจ แล้วเมื่อความรู้สึกนี้สะสม มันจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้คุณอยากสร้างสิ่งใหม่ ๆ ต่อไป ไม่หยุดอยู่กับที่ ผลงานที่จับต้องได้ยังทำให้โลกภายนอกเชื่อในตัวคุณ นักลงทุนจะมองเห็นว่าคุณมีความสามารถไม่ใช่แค่พูดปากเปล่า ลูกค้าจะเชื่อใจคุณมากขึ้น เพราะผลงานเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่คุณพูดทำได้จริง เพื่อนร่วมงานและคู่ค้าจะให้ความเคารพคุณ เพราะคุณพิสูจน์แล้วว่าคุณลงมือทำจริง สิ่งเหล่านี้สร้างแรงสะท้อนจากทั้งภายในและภายนอก ในแต่ละครั้งที่คุณเห็นผลงานของตัวเอง คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายใน ความมั่นใจ ความภูมิใจ ความรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ และเสียงในใจของคุณจะบอกว่า ฉันทำได้ ฉันเปลี่ยนแล้ว และเมื่อคุณสะสมผลงานเหล่านี้ต่อเนื่องเป็นเวลา 1 ปี คุณจะกลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง คนที่แข็งแกร่งขึ้น มั่นใจขึ้น และพร้อมเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่กว่าเดิม ผลงานทุกชิ้นคือก้าวเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ เป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณไม่ได้ฝัน แต่คุณลงมือทำจริง สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มลงมือวันนี้ แทนที่จะรอให้ทุกอย่างพร้อม หรือรอให้รู้สึกเก่งพอ ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆ สะสมผลงานเพิ่มวันละน้อย การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่สร้างผลงาน แต่เป็นการสร้างตัวคุณเองใหม่จากภายใน และในที่สุดคุณจะรู้ว่าการสร้างผลงานที่จับต้องได้ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล